การเอา ที่เสี่ยงโชคหน่อยนะครับเดี๋ยวให้น้องนะครับให้น้องนโมนะครับทำการเสี่ยงโชคให้นะครับ อ่าอันดับแรกเอาอะไรก่อนดี อ่า ซี เอ็ม ซี ก่อนนะครับ ซี เอ็ม ซี ก่อนอ่าเดี๋ยวน้องบอกกัน อ่าเดี๋ยวน้องคุกเข่าลงครับนั่งคุกเข่าลงอ่าคุกเข่าลงเอาอันแรก ซี เอ็ม ซี ก่อนไม้ ซี เอ็ม ซี ก่อนอ่าครับ นะครับ
พอดีเลย
อ่าเปรียบสามอันนะครับ
ศูนย์แปดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องน้องเอ่ยน้องเอ่ยทีครับขานดังๆทีครับเลขอะไร
แปด ศูนย์สี่
ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
อีกรอบนึงดังๆ
ศูนย์สี่เจ็ดค่ะ
จำกันไว้
อ่า นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับเป็นไหนะครับเดี๋ยวน้องนะครับตั้งจิตอธิษฐาน นะครับแต่สักครู่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วต่อไปนะครับเป็นไหนะครับเดี๋ยวน้องตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับผมอ่าเอาใส่เอาใส่ที่ ซี เอ็ม ซี ได้เลยนะครับยกไหขึ้นเหนือหัวเลยครับ อ่า นะครับแล้วล้วงทีละเลขนะครับล้วงทีละเลขออกมานะครับ เลขแรกครับ
เจ็ดค่ะ
อ่าจับจับใส่แล้วครับแล้วเขย่าเอาซูชูสูงเลยไหมหยิบหยิบชูให้น้องหน่อย อ่าไม่ต้อง
สอง อ่ะบอกไม่นะเอาบอกไม่
สองค่ะ หนึ่งค่ะ เจ็ดสองหนึ่งค่ะ
นะครับเลข ในไหเสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับเลข นะครับ อะไรนะ เจ็ดสองหนึ่งนะครับเจ็ดสองหนึ่งนะครับของน้องนโมนะครับผมที่ ได้มารำถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม อ่ามาถ่ายรูปกับน้ำโมเลยก่อนจ้ะ อ่าใครอยากถ่ายรูปกับน้ำโมมาถ่ายเลยจ้ะ